นี่ครับเป็นไข่มดแดงงามๆโอ้ทางอำเภอตะการไข่มดแดงงามครับนะครับ เพิ่นขายกัน กองละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับมีเป่งมีไข่มดแดงอย่างละห้าสิบบาท ตัวนี้แม่ง แม่งจีนูนนะครับเดิน อืม แมงจีนูน หลายปันไดครับแม่ค้านี่อันนี้ อ๋อแปดสิบบาทร้อยตัว พี่น้องครับสวัสดีเช้าวันพุธครับ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดเสาร์วันพุธอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ อ่ะเดี๋ยวเราชมบรรยากาศ แนวขายแนวขายของขายน้ำกันครับ โอ้ตัวนี้ของ ของร้อย เป็นไออุปกรณ์ใส่ปลานะครับพี่น้องครับ นี่กระติบเข่านั่นนะครับตัวนี้น่าจะเป็นไหวครับกระติบเข่าไหวไหม อืม เครื่องใช้ในครัวเรือน กระบุงกระบวย อ่ะ เดี๋ยวผมพาเขาไปชมบรรยากาศไอ้โซน อาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลนะครับพี่น้องครับอยู่ข้างในครับ ข้างในนี่จะเป็นโซนตลาดสดนะครับพี่น้องครับตลาดสดเพิ่นจะขายอยู่ เบิดมื้อครับขายทั้งวัน จนถึงประมาณ สองทุ่มนะครับเนาะ ถึงเวลาประมาณสองทุ่มมันก็จะเลิกขายครับอยู่ตลาดสด แต่ว่าข้างนอกนี่จะมีเฉพาะทุกเช้าวันพุธครับ ตลาดโซนข้างนอกจะมีเฉพาะเช้าวันพุธ อยู่ติดกับตลาดสดเทศบาลนะครับพี่น้องครับ นี่จะเป็นหวกหรือว่าลูกอ่อนนะพี่น้อง มันบีบ บีบขี้ให้แล้ว แล้วเดี๋ยวไปรอเบิ่งครับว่ามีหยังเหลือเนี่ยผมมาสายสายหลีครับมาถึง เวลาแปดโมงพอดีครับ อ่าเดี๋ยวเราเลาะชมบรรยากาศน้ำกัน ว่ามีหยังเหลือเนี่ยนะพี่น้องครับ เอ้า <laughs> ย่อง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 มาทางพุ่น เออเพิ่นมาได้ทางไหนกันเนี่ย เอา นี่ครับมาเบิ่งโซนทางนี้จะเป็น ปลาจากธรรมชาติ เป็นปลาเขื่อน ปลาเขื่อนบ้านทำเกีย เป็นปลากระสูบหน่อยปลากระสูบปลาอีไทยครับ อ่าเดี๋ยวรอเบิ่งของกิน อันนี้จะมีปลาตองนี่ ปลาตองคู่หนึ่ง ตัวนี้เป็นหอยอันนั้นครับ
อันมาห้อยอัน
เขาเอิ้น <laughs> หอยแครงหน่อยหรือว่าหอยโซบนกเนาะ นี่พี่น้องครับจะเป็นหอย
เอาไว้พัดจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ อันนี้หอยทรายจ้ะ
เป็นหอยผัด มันต่างจากหอยจูบบ่ครับ
ต่างจ้ะของเพราะอันนั้นมันบ่ขมนะ
อ๋อ นี่บ่ครับ มันจะเป็นลูกขาวๆจังซี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นหอยทรายครับพี่น้องครับ อ๋อเนี่ยของกินบ้านเฮาหลายคักหลายแน่อะไรครับทางทางนี้จะเป็นปลา ปลาจากเขื่อนสดๆ ปลากระสูบใหญ่ก็มีได้อพี่น้องครับ อ่ะมีหมอลำให้ฟังพร้อม อื้อคักแน่อะไร อ่ะรอชมบรรยากาศนำกันครับ ช่วงสายๆเนี่ยจักหน่อย ของกินบ้านๆอาหารตามฤดูกาลหลากหลายตามฤดูกาลเนอะ เมื่อกี้ผมเห็นหมาอีหยังวะ เป็นจังไดเนาะครับมื้อนี้หมานอยู่บ่ <laughs> เอื่อยเราขายหน่อไม้สดนะครับ หน่อไม้สดผักกระแยง เอาของตามฤดูกาลครับ นี่หมากอันนี้ไหม เขาเจ้า จักบาทกว่าแม่แนวนี้เฮาขายเก้าบาทตอนบ่ครับ หมักแง้วลิ้น
ลิ้นจี้ลิ้นจี้น้อย
<laughs> เลี้ยนจีปลา
บ่ปลาแล้วปลูกไว้เฮือน
อ๋อ บักเลี้ยนจีบ่ครับผมนึกว่าบักแง้ว ลิ้นจีครับลิ้นจีบ่แม่นบักแง้วเด้อพี่น้องครับ ไอ้มันคล้ายๆกันกับผลไม้ป่าหั่นนะ โอ้ผมบ่ได้กดเงินมานำบัดนี้ เบาต้นกล้ารอไปทางใดบ่บางหันนะ เอารอชมบรรยากาศนำกันครับทางนี้จะเป็นปลาบู ปลาบูหน่อย เท่าใดบุครับปลาบูเพิ่นน่ะ ปลาบูห้าสิบบาทรุ่นนี้เอาไปปล่อยเนาะครับเนาะ โอ้ห้าสิบบาทผมอยากได้อยู่ เราผมยังสิมาเบิ่งเอาดอก โอ้เพิ่นบ่าวต้นกล้าอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมไปหาเงินก่อนครับข้าวนึง โอ้คักแน่อาลีครับ อ่ะผมไปได้เงินมาจากบ่าวต้นกล้าหันเดี๋ยวเรา ชมบรรยากาศนำกันต่อครับ บักหอยหอยจุบด้วยครับพี่น้องข้างนี้ หอยจุบ เอาไปทำแกงอ่อมเนาะพี่น้องครับ เฮ็ดแกงอ่อมไปต้มจิ้มแจ่วก็แซ่บครับ ตัวนี้ปลาหยังบุเนี่ย ปลาสวายบ่ยังไง ปลาสวายเด้อครับยังสดๆอยู่ ทางนี้เป็นไข่มดแดง ไข่มดแดงมีแต่งามๆครับ ไข่มดแดงงามๆเด้อ
ไข่มดแดงค่ะสวยๆค่ะพวกกำลังแม่ค่ะ
ล่องใส่ใบจานอ๋อแม่ค้ากำลังจะกอง
อันนั้นเบิ่งเด้อค่ะแม่ค่ะกำลังของให้ค่ะ
ใหม่ๆสดๆ
แมนค่ะใหม่ๆสดๆค่ะ
ไอ้ไข่ต้มกองเท่าไหร่ไหมครับ
ไข่อ่าสิบบาทจ้
อ๋อ
สองค่ะ
ไข่ลูกงามๆสวยๆห้าสิบบาทนะครับ
สวยค่ะ
เอามาเบิ่งเอานำแม่ค้าครับเพิ่นขายอยู่ตลาดเช้าอำเภอตะการพืชผลครับ
อำเภอตะการพืชผลค่ะ
ขายอยู่อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้ครับ เอามาเบิ่งเอาครับของกินบ้านๆอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮา
ค่ะ
แม่ค้าขายอยู่นี่นะครับตลาดตลาดคิวรถนะครับเนาะตัวนี้
ค่ะ
ตลาดคิวรถอำเภอตะการครับ
ไปกรุงเทพกรุงไทยอามาพี่เด้อค่ะปักใต้ปักตำค่ะ
อ่ามา แม่นครับแวะซื้อเป็นของฝากก็ได้นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอา <laughs> โอ้หลายอย่างหลายแนวครับ ที่ไข่มดแดงอู้มีแต่งามๆทั้งนั้นเลย สุดยอดอาหารการกินบ้านเฮาครับสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาไข่มดแดงงามๆงามบาหลีเด้อครับไข่มดแดงนะ ไข่มดแดงสวยๆ
ง่ายก็บวชก็บวชแอมมือนี่
สวยสวยเนี่ย
กองเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
กองละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับตลาดเช้าคิวรถ ตลาดเสาร์วันพุธครับอำเภอตะการแม่ค้านางขายอยู่ทางนี้ ผู้ใดจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับหรือว่าไปต่างจังหวัดก็แวะเข้ามาซื้อได้ครับทางนี้ครับ
ไอ้หมดไว้อีก มันมาคุยเลยเนาะเดี๋ยวสองจาน
<laughs> เห็ดงามๆครับอ๋อเห็ดฟางแล้วไหม เอา เห็ดฟางกำลังออกหลายครับอากาศ ร้อนๆมาเนี่ยจังหน่อย เอา
ว่ามันมักเบาบ่
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศนำกันครับคือคักนะครับตลาดนัดเช้าอำเภอตะการพืชผล
ขอขอลูกขอหลาน ขอลูกขอหลาน
เอายากๆได้จักหน่อยได้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้อาจจะเห็นแอด พูดจาแปลกๆในจักหน่อยนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าบางอย่างให้ใส่ภาษากลางเนี่ยเพิ่นฟังบ่ฮู้เรื่องนะครับ นี่ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวของแม่ใส่ต้มก็ได้ใส่แกงก็ดีครับ ใส่ส้มตรงส้มตำจังซี่น้องพี่น้องครับ ปลาร้าแซ่บอำเภอตะการพืชผลครับ เอาพี่น้องครับ เอฟ ซี ที่เพิ่นขอมาผมจัดให้นะครับ <laughs> ผมก็ไทยผสมเหล้าอยู่นี่แหละ นี่ครับเป็นไข่มดแดงงามๆ โอ้ทางอำเภอตะการไข่มดแดงงามครับนะครับ เพิ่นขายกัน
ต่ำ
กองละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ กองละห้าสิบบาท ไข่งามๆเด้อพี่น้อง ไข่มดแดงงามๆทั้งนั้นครับ อ๋อทางนี้นะ ตรงนี้จะเป็นปลาพอเราหาจากเขื่อนจากห้วยธรรมชาติเด้อครับ สามตัวเท่าใดครับสามตัว อ๋อถือตัวละเศร้าบาทเป็นปลาตองธรรมชาติเด้อครับพี่น้องเนี่ย สดๆจังสิเลย เอาตัวนี้นอนรับเหรอ สองตัวนี้เพิ่นนอนรับ นี่บ่ครับโลละแปดสิบบาทอ๋อ ปลาปากใหญ่ครับ ปลาตะเพียนโลละแปดสิบบาทเด้อครับพี่น้อง เอามาเบิ่งเอาครับตลาดย่ำเช้าๆตลาดคิวรถ ทางนี้จะเป็นไข่มดแดง โอ้ไข่มดแดงงามๆทั้งนั้นเลยครับ มันแบบมัน ไข่แบบตรงแห้งขนาดเลยไหม ช่วงนี้ไข่มดแดงงามๆเลยครับ โอ้สุดยอดอาหารการกินบ้านเฮาครับ งามๆหน่อไม้สดๆไข่มดแดงก็งามๆอ่ามาเบิ่งเอาครับแม่ค้านั่งถ่ายอยู่ทางพี่มาซื้อเอาครับ บรรยากาศเช้าๆห่านนี่แม่ค้าเพิ่นไปไสบุนี่ อ๋อไข่มดแดงไหม อลังการงานไข่มดแดง ห้าสิบเท่านั้นบ่ครับ จานละห้าสิบบาทได้ครับเนี่ย
ห้าสิบบาทจ้าที่สวย
งามงาม ไข่สวยๆครับห้าสิบบาทห้าสิบบาท ถ้าเป็นกิโล บ่รู้ว่าเป็นขายโลเท่าใดนะครับท่านนี้ เอาเดี๋ยวมาชมกัน พวกนี้จะเป็นปลาช่อนแล่เนื้อ เพิ่นแล่ให้แล้วบ่เป็นแล่เนื้อครับเพิ่นเพิ่นแล่ให้แล้วนะ ไป หอมแดงกระเทียมพริกแห้งโลละยี่สิบห้าบาท อ๋อนี่ กระเทียมนี่ครับท่านนี้ กระเทียมโลละแปดสิบบาท เป็นพวกหอมแดงกระเทียมพริกแห้งมีได้ครับพี่น้องครับ อ๋อนะ คักแน่อหลีครับ นี่เป็นหน่อไม้หน่อไม้กิมซุงครับพี่น้องครับ หน่อกิมซุง มีหน่อไม้ข้าวโพด ไข่มดแดงงามๆมีเห็ดบดเห็ดขอนมีข่าครับ นี่เป็นข่าเด้อพี่น้องเพิ่นปอกให้แล้ว นี่ไข่มดแดงไหม ไข่มดแดงงามๆเด้อพี่น้องครับไข่งามๆตรงๆจานละห้าสิบบาท ถ้าขายเป็นโลช่วงนี้ก็โลบ่แพงนะครับ แพงสุดจะอยู่ที่โลละห้าร้อยบาทเด้อพี่น้องครับไข่มดแดงช่วงนี้ เพราะว่ามันออกมาหลายนะ ไข่มดแดงหลายเริ่มหลายแล้วราคามันก็จะเริ่มลดลงแหน่จักหน่อย แต่นี้จะเป็นข้าวโพด ข้าวโพดหักใหม่ๆสดๆ
เอาเงินค่าก่อน
อ่ะเลาะชมบรรยากาศนำกันครับ โอ้ยทางนี้คือสีสันสวยสุดสาดนะ พริกสดๆ
มาใส่มาหยังก็ซื้อน้ำแนว
ครับตัวใด ตัวใดผมอยากผมก็ กันถือมือนำนี่แม่แต่ว่าไทยแล้วผมแล้วผมยังเลาะมาซื้อ <laughs> มันสีหนัก
เอ้ยเขาเตี้ย
<laughs> เอาครับได้หยังกินกับข้าวครับมื้อนี้
ขาหมา
<laughs> นี่บ่ได้สองกล่องบ่ครับไข่มดแดงมื้อนี้คือว่ามาหลายๆแน่ <laughs> ไปไสล่ะเพิ่นไปไสล่ะ
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำ ไข่มดแดงครับไข่งามๆยังสดๆอยู่ ห้าสิบบาท เบิดไปแน่แล้วตัวแนวขายเฮาหมานอยู่เนาะ ครับไข่กูเมื่อทางบ้านพุ่นบ่ไข่กว่าอยู่เนาะ แม่นบ่ เอาสลับสับเปลี่ยนกันไปเอา วันอาทิตย์ก็อย่าลืมไปทางพุ่นคนหลายๆ ไปอยู่เนาะครับเนาะ มันๆครับครับหาไปหลายๆโดดคนหลายอยู่ช่วงนี้ใกล้เทศกาลแห่งหลายนะทางนั้น บรรยากาศ คึกคักครับคึกคักหนาเดินสินค้าหลากหลายหลายๆอย่าง หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับเป็นสินค้าจาก ธรรมชาติเป็นสินค้าจากป่า ของป่าอาหารตามฤดูกาล ไข่มดแดงเห็ดฟาง
เอาให้แน่สามของ
อ๋อมันงามเนาะอีแม่เนาะไข่มดแดงมันสดๆนะครับ มันจะสังเกตง่ายๆนะครับไข่สดๆตัวนี้ มีไข่มดแดงมีแม่เป่ง
ตรงนี้
ไข่กระตง
อันเป้งมัน
<laughs> มีเป่งมีไข่มดแดงอย่างละห้าสิบบาท ตัวนี้แม่ง จีนูนนะครับตัวนี้ อืม แมงจีนูน หลายปันไดครับแม่ค้านี่อันนี้ อ๋อแปดสิบบาทร้อยตัว ร้อยตัวแปดสิบบาทครับ โอ้ ของกินหลายอย่างหลายแนวอะไรครับ โดยเฉพาะของปลานะครับตลาดเนี่ยจะเป็นพวกไข่มดแดงแมงจีนูน มีหลายอยู่ เอา กระบงกระตา กระตายาขี้ซี่ขี้ย่างครับนะ ตักน้ำก็ได้เด้อครับพี่น้องแบบนี้เอาไปใส่เงินครับ <laughs> เอาไปใส่เงินผู้ใดขายของอะนะ
ไปตั้งปี
เอา บรรยากาศตลาดนัด ตลาดนัดเช้าวันพุธครับ ตลาดคิวรถอำเภอตะการพืชผลไปเดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะเข้าไปโซนทางพุ้นนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศน้ำกันอีก บรรยากาศช่วงสายๆจักหน่อยครับกำลังคึกคัก
อะโลสามหาสามโลร้อยนะคะทั่วดินค่ะทั่วดิน
ถั่วดินค่ะถั่วดิน <laughs> ถั่วลิสงเม็ดใหญ่ๆนี่ครับข้าวเมาแซ่บทั้งอำเภอตะการนี่นะครับข้าวเมา ข้าวเมาหน้าหน้าปังนะพี่น้องข้าวเมาใหม่ๆเลยนะ โลเท่าไหร่ครับแม่แม่ขาย โลละร้อยสี่สิบทนนะครับ ทางอำเภอตะการพืชผลโลละร้อยสี่สิบบาทข้าวเมา ข้าวเมาหวานหวานนอนๆ เอาไปอายใส่เรามาขายทั้งเห็ดบดทั้งหวกไข่มดแดง ไข่มดแดงกองใหญ่ๆ กองละร้อยเด้อพี่น้องครับกองใหญ่
ใบมันงาม
<laughs> หมวกไง <laughs> โอ้เขียงใหญ่ทางนี้ทางนี้ก็เขียงใหญ่คือกัน บอกใบใหญ่ๆนี่เฮาขายจังไดแม่
ใบละห้าสิบบาท
โอ้บักใหญ่ๆนี่บ่ครับ
นี่แม่น
ป๊าดติโธ่ ใบใหญ่ๆห้าสิบบาทเท่านั้นครับ เอา ใบหน่อยยี่สิบบาทเอาไปใส่ขวดมันไปใส่ เข้าไปหาแหย่ไข่มดแดง <laughs> อ้าวมาเบิ่งเอาครับ หมวกใบใหญ่ๆใบละห้าสิบบาท ไป เดี๋ยวชมบรรยากาศนำกันทั้งนี้ครับ นี่ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์จาก เอฟ ซี นะครับที่ว่าให้ใส่ภาษากลางนำ ผมก็พยายามจะ ใส่นิดหน่อยนะครับพี่น้องครับถ้าใส่หลายก็บ่ได้มันมันจะเป็นแบบคนแปลกหน้านะ เพราะว่า แถวนี้เป็นพื้นที่ภาคอีสานนะครับเนาะส่วนใหญ่เราคนแถวนี้เพิ่นจะใส่ภาษาภาคอีสานกัน ใส่ภาษาอีสานนะพี่น้องครับ
เฮ็ดเองบ่ จะไปเฮ็ดเองบ่
ของขายหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับ เป็นพืชผักทางการเกษตรหรือว่าจะเป็นผลไม้ครับท่านี้ก็มี หลายอยู่ลำไย ลำไยสดโลละสี่สิบบาท มะม่วงสุกหวานหวานสามโลร้อยครับสามกิโลหนึ่งร้อยบาทหลายอย่างอยู่ครับ เลือกได้ชมได้ โอ้เนี่ยเป็น สินค้าทางในครัวเรือนกระติบข้าว <laughs> แม่หากระติบข้าวบ่
อันร้อย จังหวัดต่อเพิ่นอยู่
<laughs> ไหวบ่อีแม่นั่นนะ
เออคือสิแม่
กระติบข้าวไหว เอามาเบิ่งเอาครับนี่ กระติบมีแต่งามๆเลยนะ กระติบข้าวงามๆเป็นหวายก็มีด้วยครับนี่ผมว่าจะเป็นหวายอยู่พอ อืมกระติบข้าวหวายพื้นจังจะเป็นไม้ไผ่นะครับ แต่ว่าขอบนี่เป็นพลาสติกแต่ว่าโตกระติบนี่เป็นหวาย นี่ครับกระติบข้าวหวาย อ๋อตรงนี้มันซื้อหยังกันนะ ร้านผลไม้ โอ้คักแน่อีหลีครับร้านผลไม้ อ๋อคนเต็มเลยไหม คักแน่อีหลีครับ ไข่มดแดงนี่หลายแห้งเด้อทางอำเภอตะการ ไข่มดแดงงามๆทางนั้นเพิ่นจะเฮ็ดเป็นกองนะพี่น้องครับ ทำเป็นกองกองละห้าสิบบาท
เอาละซื้อน้ำเปล่านะครับซื้อน้ำเปล่าจ้า
นี่แต่ไข่มดแดง อ๋อทางนี้ไข่มดแดงหลายๆเด้อครับ ไข่มดแดงหลายแห้งไหม โอ้สุดยอดอลังการงานไข่มดแดงอหลีครับ ป๊าดไข่มดแดงไหม ไข่มดแดงด้วยครับ กองเท่าไหร่ไข่มดแดงกันนะ
กองละห้าสิบกับร้อย
อ๋อ
จานละร้อย
นี่ฮะห้าสิบกับร้อยหนึ่งใหญ่ๆข้างในน่าจะเป็นร้อยหนึ่ง
ของอร่อยครับ
ครับ กองละร้อยได้พี่น้องครับกองใหญ่ๆ โอ้หลายอย่าง หลายอย่างหลายแนวอยู่ แมงจะนุ่น ได้ยังเนาะกิน <laughs> กินข้าวแล้ววะครับ
ข้าวไอ้ อีนู่นหน่อยบ้านห้าหาสิบบาทจ้า
อ๋อกินนอนหน่อยบ้านเฮา
ของบ้านค่ะ
ของบ้านเฮาเองนะครับพวกนี้เนาะ ช่วงนี้เบิดแล้วบ่ครับอันนั้นเฮาไอ้เท่า
เข้าเบิดแล้วย่ำ
เท่าบ่มีแล้วเนาะยามนี้เนาะครับเนาะ
ฮอดฮอดฮอดอัน ปีใหม่ว่าหั่นละ
ครับ ฮอดปีใหม่มาหันกระเบิดเลยเนาะ
หลายปีนี่มันแห้งเร็ว
อ๋อ
น้ำแห้งเร็ว
น้ำมันแห้งเร็วครับเท่าเบิดแล้วเด้อครับช่วงนี้ครับ จะเป็นนี่ล่ะของตามฤดูกาลเป็นแมงจีนุ่นเป็นพวกกันนี่เนาะบัดนี้
ดอกกระเจียวกับดอกกระเจียวขาวก็เบิดแล้ว
มาน้ำแม่นบ่ครับบัดนี้อ๋อ จะมีดอกกระเจียวอยู่ครับแต่ว่าเบิดแล้วเพิ่นว่า เอาแม่ค้ากำลังกินข้าวเช้าอยู่ <laughs> โอ้ข้างในอาหลีครับของกินบ้านเฮา ตลาดเช้าตะการคึกคักขนาดเด้อครับผู้ใดมาสายๆแน่กับท่านเด้อพี่น้อง ตลาดนัดเช้าอำเภอตะการพืชผลเพิ่นจะขายจน ขายสายๆแน่นะครับพี่น้องครับผู้ใดมาสายๆก็ยังทันคือเก่า อ๋อ อ่านขายผลไม้คึกคักขนาดเลย ขายดีเลยครับผลไม้เพิ่น
กินละปวดขาปวดแข้ง
ว้าทางนี้มีอึ่ง
ถุงละร้อยครับถุงละร้อย
<laughs> ถุงละหนึ่งร้อยบาทบ่ครับ
ครับอ้ายถุงละร้อย
อ๋อเป็นอึ่งถ้าเฮาเฮ็ดเป็นกิโลโลเท่าไหร่ครับตอนนี้
สี่ร้อยอ้าย
โลละสี่ร้อยบาทเนาะ อึ่ง
อึ่งไทยอ้ายอึ่งอึ่งฝั่งเฮาอึ่งน้ำยืน
อ๋ออึ่งอึ่งทั้งบ้านเฮาบ่ครับตอนนี้
แม่นครับแม่นอึ่งป่า อึ่งลาวมันยังบ่ออกฝนบ่ตก
อ๋อ ครับ ตอนนี้อึ่งฝั่งไทยเด้อพี่น้องครับเอา
แม่นครับแม่น
ตลาดนัดเช้าคิวรถครับ
นี่นะ
ครับผม
อันฝั่งนู้นสิตัวใหญ่กว่านี้อยู่
อ๋อ เอามาเบิ่งเอาครับ
น้ำยืนครับ
ครับผม อึ่งฝนแหลกทั้งน้ำเย็นเด้อพี่น้องครับ อึ่งฝั่งไทยเฮาโลละสี่ร้อยบาท
ปะปนกันไป
ครับ มีทั้งตัวไข่ตัวบ่ไข่เฮาเฮ็ดเป็นถุงถุงละร้อยบ่ครับ
แม่ครับอ้ายอันนี้คือถุงละร้อย
อ๋อถุงละหนึ่งร้อยบาทครับผม ตลาดนัดเช้าอำเภอตะการพืชผลเด้อครับพี่น้องมีเราเด้ออึ่ง อึ่งมีแล้วครับทั้งนี้ เอามันหมานครับ มีอยู่ครับอึ่งอึ่งมาแล้วอึ่งมาแล้ว
น้ำแพ